ทุกครั้งที่ฉันไปทานอาหารเย็นที่บ้านแฟนสาว ฉันดูหมิ่นหม้อปรุงอาหารของพวกเขา โชคดีที่ฉันมีลูกบาศก์ทำความสะอาดอเนกประสงค์นี้ สามารถสลายสิ่งสกปรกได้ล้ำลึกภายใน สิบ วินาที หม้อจะสะอาดหลังการซัก แม้แต่รอยดำไม่ที่ก้นหม้อก็หมดไป ฉันคิดว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ฉันไม่เคยใช้น้ำยาทำความสะอาดดีขนาดนี้มาก่อน หลังจากใช้แล้วสามีกลับมาบ้านและคิดว่ามาผิดบ้าน ตอนนี้แม้แต่แม่ของฉันก็ไม่ใช้ผงซักฟอกแบบเดิมๆ เจ็บจะเจ็บแถมไม่สามารถล้างมือให้สะอาดได้อีกด้วย นี่คือการขจัดการปนเปื้อนสากล ระดับมืออาชีพล่าสุดของญี่ปุ่น สลายคราบฝังแน่นต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย ยอดเยี่ยม สามารถใช้ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันตะกรัน หรือเฟอร์นิเจอร์ที่เสื่อมสภาพ เพียงใส่รวมกับของที่ต้องทำความสะอาดแล้วแช่ไว้ รอ สิบ วินาที มันสลายคราบอย่างแข็งขัน มันจะดีเหมือนใหม่ภายใน สิบ วินาที ไม่มีส่วนผสมทางเคมีเพิ่มเติม ปลอดภัยไม่เจ็บมือ สามารถใช้กับเสื้อผ้ารองเท้าและรถยนต์ได้ จะไม่เห็นคราบน้ำมันอีกต่อไป โปรโมชั่นผู้ผลิตวันนี้ซื้อ หนึ่ง แถม เก้า ฟรี ไม่พอใจใช้ไม่ได้ผลคืนเงินได้ตลอด